สวัสดีค่ะ สวัสดีกับหมออ้อเนินกลุ่มนะคะ หมออ้อพรรคก้าวไกลเขตสี่พิษณุโลก ในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชม ในเรื่องของธุรกิจเศรษฐกิจ แบบ เขาเรียกว่าการสอนให้พึ่งพาตัวเองนะคะ วันนี้เราก็ได้พบกับทีมอาจารย์ที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์กล้วย กล้วยตาก ซึ่งในอำเภอบางกระทุ่มของเรานี้มีชื่อเสียงในเรื่องของกล้วยตากมากๆเลยนะคะ กล้วยตากของอำเภอบางกระทุ่ม มี ความพิเศษตรงที่รสชาติพิเศษนะคะ ในเรื่องของการผลิตนะคะ ดังนั้นจะบอกว่าตรงนี้เป็นกลุ่มก้อนองค์กรเล็กๆที่เขาพยายามที่จะแปรรูปกล้วยให้เป็นสินทรัพย์เป็นมูลค่านะคะทำกล้วย ตากหวานน้อยกล้วยเคลือบช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็กล้วยเคลือบ อ่าเขาเรียกว่าสตรอเบอรี่นะคะ ซึ่งกล้วยในที่นี้ก็จะไม่เหมือน กล้วยที่อื่น เพราะว่าสามารถทำให้น้ำตาลนั้นน้อยลงได้ กินแล้ว ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดหรือความหวานนั้นลดลงเหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก แต่ก็อยากกินอะไรที่มันเป็นธรรมชาตินะคะ ก็ยังไงก็ถ้าสนใจนะคะ แวะเวียนมาที่อำเภอบางกระทุ่มของเราได้ ผลิตภัณฑ์กล้วยตากของที่เรานี่มีความหลากหลาย ซึ่งกลุ่มก้อนตรงนี้เป็นอาจารย์จากกศนนะคะ มาให้ความรู้ในเรื่องของการแปรรูปกล้วย ให้เป็นเงินที่มีมูลค่าสูงขึ้นกว่ากล้วยทั่วไป เพราะปกติแล้วกล้วยของเราเนี่ยเวลาสุกแล้วงอมแล้วก็จะเน่าไป แต่ที่นี่จะมีกรรมวิธีกลไกทางธรรมชาติส่วนหนึ่งละ อีกส่วนหนึ่งเราก็มาแปรรูปให้มีความสะอาดถูกต้องถูกสุขอนามัยนะคะ ดีต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้น ดังนั้นการกินกล้วยตากของอำเภอบางกระทุ่มเนี้ยนะคะ จะไว้ใจได้เลยว่ามีความสะอาดปลอด สารแล้วก็สุขภาพดีนะคะ เราได้ผ่านการคัดสรรตั้งแต่ ผลิตภัณฑ์ตัวกล้วยเอง นะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ คัดแยกกล้วยกล้วยดีกล้วยคุณภาพก็คัดแยกมาแล้วเบื้องต้น กรรมวิธีการผลิตก็ มีความตั้งใจมีการใส่ใจนะคะ ไม่มีแมลงวันไม่มีฝุ่นดังนั้นบอกได้เลยว่า ปลอดภัยแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะ วันนี้เรามาชมบรรยากาศในการผลิตกล้วยตากกล้วยแปรรูปกันละกันนะคะ ในเรื่องของพื้นที่ท้องถิ่นเนาะอำเภอบางกระทุ่มของเรานี่เองนะคะ และถ้าใครสนใจในเรื่องของการเรียนรู้ การแปรรูป หรือต้องสนใจในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าของกล้วยนะคะ ติดต่อมาได้เลย ซึ่งอาจารย์กศนเนี่ยก็มีความตั้งใจในเรื่องของการให้ความรู้ทางด้านนี้ค่อนข้างมาก แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญ มีนักวิจัย มีหลายๆคน มีหลายองค์กรเข้ามา ให้ความรู้ ให้คำแนะนำนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราได้บอกได้เลยว่าชุมชนจะต้องมีการพัฒนาการ เพราะว่าเงินหมุนเวียนในชุมชนนั้นจะต้องอยู่ยั้งยืนได้ด้วยตัวเอง อันนี้เป็นกิจกรรมดีๆอีกกิจกรรมหนึ่งที่พวกเราได้ส่งเสริมนะคะ แล้วก็ต้องการให้มี มากขึ้นในหลายชุมชน ดังนั้นการเรียนรู้ไม่จำเป็นต้องเป็นปริมาณมากๆ มีหลายๆคนไม่จำเป็นนะคะ เป็นคนเล็กๆ กลุ่มก้อนเล็กๆนะคะ แล้วก็ทำขายส่งออก ขายทางโซเชียล ขายทางอินเทอร์เน็ต ขายในหมู่บ้าน คือทำได้หมดเลย วันนี้เดี๋ยวเราพาชมแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเก็บภาพสวยๆมาให้พวกเราได้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ